กูว่าแคนมึงไหมมึงดูดิเนี่ยใช่ตู้แคนมึงปะ
อยากเจอ
ถ้าถ้าแคนกูกูจะยิงกับเขาทำไมล่ะ
อะไร กูหมายถึงตู้ไม่ใช่
อ๋อ
เนี่ย
ตู้ไหน
เนี่ยอันเนี้ยตู้แคนมึงไหม
อันนี้ไม่รู้แต่ข้างหน้าแฟนกูหมดเลย
อ๋อไอหัวใจอะนะ แคนมึงหมดเลยมึงพูดดิ
เนี่ยอันนี้ตู้กู
รู้
อันนี้ก็ตู้กู
เนี่ยตู้เนี้ย ที่มันตั้งตู้แบบ ไม่ให้เกียรติ เนี่ยตู้เนี้ย
น่าจะพวกคนเหลือ
อืมมึงดูมันตั้งตู้ดิ
ไม่
สัตว์สมเพศปะ ไม่ต้องอ่ะไอ้เหี้ยมึงกับกูเลยไอ้สัตว์ กูเปรียบหน้ามึงเหมือนไอ้เหี้ยคิดอะมึงเข้าใจปะ
เอ้ย เอ้ยแต่แต่เขาหล่ออยู่นะ เอาเม็ดเดียว
เหี้ยอะไรอ่ะ
เม็ดเดียว
มึงเอาคลิปมาดูดิโอ้มึงยิงกูได้ไง
เอาคลิปอะ
เดี๋ยวเจอกันใน
เฮียก็
กู
YouTube
ชอบอ่ะชอบอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ กูไอ้เหี้ยบิ๊กไม่ใช่ละ
เอาคลิป
เออเออ โอ้โอ้ เออ ก็บอกว่าผมไม่เคยโรแมนติกดอกไม้ที่ผมมีก็มีแค่ออร์แกนิก จะมาวิกตอนนี้อาสิคไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเธอนาทีเด็ดหากผมจะให้เธอมาเป็นคนพิเศษอาจจะแสนธรรมดาแต่ว่าเป็นคืนพิเศษเอาสโมย้อนสารอะไรที่เธอได้กลิ่นอยากจะได้ลิกาหรือว่าจะเป็นบิ๊กริงมาพูดลับมาก็บิ๊กทิงปากบอกคิดจริงแต่ผมคิดจริงอยู่กรุงเทพไม่ได้มาจากบรุกลินไม่ได้บอกว่านักเลงอะทำจริงพูดจริงได้ยินที่ใครก็พูดกันแต่ว่าก็ไม่ได้รู้จริงนอกจากพวกกูที่รู้กันก็ไม่มีใครได้รู้จริงกูอยู่บนทางที่สูงชันบางทีก็มองแล้วซุ้มยิงกูยังสะบัดแต่ผู้กันพยายามจะพาทั้งฝูงบินกูมันเด็ก underground ดูที่ตัวยังคลุกดินใครจะบอกกูของปลอมแต่ว่าที่ของกูของจริงผมเลยไม่รู้สึกเลย smoking blunt จะเป็นใบไม่เคยได้ดิ่งของดียืนอีกไกลมันยังได้กลิ่นเอาคนมันกำลังหายผมไม่ได้ยิงกูจะปีนนอนในใจกูยังไม่ปิดในบางทีก็จะบุหรี่แล้วก็จิน yeah ผมไม่เคยอย่างนี้บางทีเธออาจจะยังไม่ชิน yeah ก็บอกว่าผมไม่เคยโรแมนติกดอกไม้ที่ผมมีก็มีแค่ออร์แกนิก เธอไม่ต้อง panic มาวิตอนนี้อาสิค ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเธอนาทีเด็ดหากผมจะให้เธอมาเป็นคนพิเศษอาจจะแสนธรรมดาแต่ว่าเป็นคืนพิเศษเอาสโมย้อนสารอะไรที่เธอได้กลิ่นอยากจะได้ลิกาหรือว่าจะเป็นบิ๊กริงมาพูดลับมาก็บิ๊กทิงปากบอกคิดจริงแต่ผมคิดจริงผมแค่ไม่อยากมีชีวิตตามใครนะว่าเธอนั้นแล้วอยากก็ต้องให้ผมตามใจนะว่าเธอต้องการได้อยู่เพื่อจะมีผลกำไรในตอนนั้นคงไม่สนอะไรเธอคงไม่สนหรอกหากว่าผมจะไปแต่ก็รู้ว่าเธอนั้นไม่ได้เป็นแบบนั้นคนที่เธอเคยเจอก็ไม่ได้เป็นแบบฉันไม่ต้องรีบหรอกให้มันไปช้าๆแต่อยากให้เธอรีบออกนะเธอจะมาหาวิกตอนนี้ วิกตอเรียอยากให้เธอนั้นมาตรงนี้ก่อนวิกตอเรียในตอนจะเข้านอนอยากให้เธอรีบมาแต่มันจะเช้าก่อนไม่ได้ไม่ได้ใครว่าเป็นแล้วเธอยังรับได้หรือเปล่าอาจจะไม่ได้ดีนักแล้วเธอยังรับได้หรือเปล่าถ้าไม่เป็นที่รักใครอยากจะฟังได้หรือเปล่าไม่รู้สึกเออ smoking blunt จะเป็นใบไม่เคยดิ่งของดีอยู่ในไกลมันยังได้กลิ่นเอาคนมันกำลังหายผมไม่ได้ยิงกูจะเป็นนอนในใจกูยังไม่บินได้บางทีก็จูบบุหรี่แล้วก็จินผมไม่คนอย่างนี้บางทีเธออาจจะยังไม่ชินก็บอกว่าผมไม่เคยโรแมนติกดอกไม้ที่ผมมีก็มีแค่ออร์แกนิก เธอไม่ต้อง panic วิตอนนี้ secret ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเธอนาทีเด็ดหากผมจะให้เธอมาเป็นคนพิเศษอาจจะแสนธรรมดาแต่ว่าเป็นคืนพิเศษเอาสโมกย้อนสารอะไรที่เธอได้กลิ่นอย่างกับนาฬิกาหรือว่าจะเป็น big ring มาพูดรอบมากับ big ทิงปากบอกคิดดีแต่ผมคิดจริง
เพื่อนมันกระบะ เพื่อนมันอยู่รถกูไหม
วิตอเนีย secret วิตอเนียวิตอเนียไม่รู้สึกเออ smoking blunt จะเป็นใบไม่เคยดิ่งของดีอยู่ในไกลมันยังได้กลิ่นเอาคนมันกำลังหายผมไม่ได้ยิงกูจะเป็นนอนในใจกูยังไม่เปลี่ยนแต่บางทีก็จูบบุหรี่แล้วก็จินผมไม่คนอย่างนี้บางทีเธออาจจะยังไม่ชินก็บอกว่าผมไม่เคยโรแมนติกดอกไม้ที่ผมมีก็มีแค่ออร์แกนิก
จริง สัตว์จริง แล้วก็
เธอไม่ต้อง panic วิตอเนีย secret ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเธอนาทีเด็ดหากผมจะให้เธอมาเป็นคนพิเศษอาจจะแสนธรรมดาแต่ว่าเป็นคืนพิเศษเอาสโมกย้อนสารอะไรที่เธอได้กลิ่นอย่างกับนาฬิกาหรือว่าจะ
มีขวด
ถ้าถ้าถ้า
เป็น big ring มาพูดออกมากับ big ทิปากบอกคิดดีแต่ผมคิดจริง
น่าเกลียดตรง
บิ๊ก
เอ้า
ไหนวะ
บิ๊กก็ใส่
มาหนูจะขึ้นรถมาได้ไงอ่ะ
บิ๊กยิงเจ็ดคิวตายแล้วสอง
ไม่หนูขึ้นรถคันนี้นะ
ยิงยิงผม
เหี้ยบิ๊กยิงกูสองตัวไอ้สัตว์
ออก ออกออกช็อกเลยเฮ้ย
ไอ้บิ๊กถ้ามึงหายถ้ากูหายเมาแล้วมึงเจอกูตัวตัวปะ เอาปะ
เอ้า